สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Swatch Q กันนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ Swatch Q ธรรมดานะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวรุ่นแรกไปแล้วนะฮะ แต่รุ่นนี้มันเป็น Swatch Q รุ่นใหม่ โดยที่เขาก็จะใช้ชื่อว่า Swatch 2Q นั่นเองนะครับ แน่นอนว่านาฬิการุ่นนี้มันเป็นนาฬิกาที่ทำออกมาเพื่อใช้ในหนังอย่าง James Bond 007 ภาคใหม่ล่าสุดเลย No Time to Die แต่เผอิญนะฮะ คือช่วงนี้มันก็เกิดปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากนะ ก็คือหนังอ่ะมันก็เลื่อนหนีนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการออกเจ้าตัว Swatch Q รุ่นที่ 2 ออกมานะฮะ จากเดิมที่เคยออกมาแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ โดยที่รุ่นนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาแล้วก็ minor change หลาย ๆ อย่างที่ผมว่าดูน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยแน่นอนว่านาฬิกาเรือนนี้มันจะมาพร้อมกับกล่องที่แบบมีความเด่นเตะตามากนะครับ คือกล่องของ Swatch ปกติใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็นกล่องยาวๆ หรือไม่ก็กล่องแบบเล็กๆอ่ะไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ Swatch Q เนี่ยด้วยความที่ Q เขาเป็น character ของแบบคล้ายๆเป็นเนิร์ดคนหนึ่งอ่ะที่คอยประดิษฐ์สิ่งของต่างๆให้กับเจมส์บอนด์นะฮะ แล้วก็อาจจะมีแบบพวกโน้ตบุ๊กพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้น packaging ก็จะเป็นคล้ายๆกับกล่องโน้ตบุ๊กแบบนี้ ด้านข้างของกล่องมันก็จะมีช่องแบบ power ช่องใส่ USB ช่องใส่ CD-ROM อะไรแบบเนี้ย ซึ่งสเกลมันก็แบบไม่ได้ตรงตามของจริงอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่มันก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะ แล้วก็พอเปิดฝามาปั๊บเนี่ย เราก็จะเจอหน้าตาคล้ายๆกับตัวโน้ตบุ๊กแบบนี้เลยนะฮะ ด้านบนก็เป็นจอ มีแบบระบบสแกนนิ้วด้านขวาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ มีปุ่มคีย์บอร์ดอะไรตามปกติเลย ซึ่งปกติแล้วนาฬิกาของเราเนี่ยก็จะนอนมาตรงนี้ ด้านล่างของช่องเนี่ยก็จะมีคู่มือใบรับประกันต่างๆนานานะฮะ ซึ่งเรือนเนี้ยหลายๆคนมองผ่านๆนะครับ อาจจะมองไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะว่ามันต่างกับ Q รุ่นแรกยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรือนเนี้ยมันเป็นเรือนที่แบบมีการ minor change นิดหน่อยเท่านั้นนะฮะ ไม่ได้แบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรจริงจังมากขนาดนั้นน่ะ ซึ่งสิ่งที่มันแบบเปลี่ยนไปหลักๆเลยสำคัญนะฮะก็คือเรื่องของสี คือชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมีเหมือนกันครบหมดนะฮะ จะต่างกันแค่สีของเข็มนาที แล้วก็ตัวคอยที่มันเป็นขดลวดแบบนี้ที่มันจะกลายเป็นสีน้ำเงินแทนนะฮะ คือรุ่นก่อนหน้านี้นะมันจะเป็นสีแดง รุ่นนี้ก็แค่สลับมาเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นเองนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นสีพิเศษของนาฬิกา Swatch Q ก็ว่าได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่มันมีความแตกต่างก็คือตัวสีด้านหลังของหนังตรงนี้ คือในรุ่นแรกเนี่ยสายหนังนะฮะ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แหละ แล้วก็ขอบเนี่ยสีแดง ส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆหนังกลับอะที่มันจะมีความแบบดูดน้ำสกปรกง่ายมากนะฮะ แต่อันเนี้ยด้านหลังเขาก็ให้มาเป็นหนังสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ล้อมากับตัวด้านข้างของสายได้เลย ซึ่งก็ทำให้แบบนาฬิกามันดูมี detail มากขึ้น แล้วก็มีการเล่นสีมากขึ้นนิดหน่อยนะฮะ คือตัวนาฬิกาเนี่ยแน่นอนว่าทำงานบนระบบควอตซ์นะครับ แต่ว่ามันเป็นระบบควอตซ์ที่มีการโชว์หน้าปัดด้านในให้เราเห็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งบางคนเนี่ยมองผ่านๆเนี่ยอาจจะแอบรู้สึกว่ามันเหมือนนาฬิกา auto นะ แล้วก็ด้วยความที่เขาอะตัดเข็มวินาทีออกนะครับทำให้มันก็มีความรู้สึกเหมือนนาฬิกา auto มากขึ้นไปอีกอะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีชิ้นส่วนที่มีการขยับไปมาเป็นพวก hairspring อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ด้วยกลไกที่มันเป็นแบบ skeleton แบบนี้นะ มันก็ทำให้เราดูแปลกตาแล้วก็ดูมี detail ดีนะฮะ คือดูเป็นนาฬิกาที่มันมี mechanical แล้วก็มี detail ต่างๆ นานา ดูค่อนข้างจะซับซ้อนอะไรแบบนี้ แต่การเปิดหน้าปัดแบบนี้บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบนะฮะ เพราะว่า เราอ่ะจะเจอชิ้นส่วนบางส่วนที่มันเป็นพลาสติกแบบนี้เลยนะฮะ อย่างเช่นไอ้สีขาวๆเนี่ยมันก็แบบไม่ใช่โลหะ ซึ่งมันก็ทำให้เราดูแปลกตา แล้วก็อาจจะไม่ชินกับพวกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนี้นะฮะ ก็เป็น detail ที่หาดูได้ยากนะ ที่นาฬิกาที่ทำงานบนระบบควอตซ์เนี่ยเขาจะเปิดให้ดูแบบนี้นะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42 มิลนะครับ แล้วก็ความบางเนี่ยถือว่าบางมากเลยนะ 6.5 มิลเท่านั้นนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ยประมาณ 45 มิลนะฮะ ถือว่าเป็น case size ที่ใหญ่นะ แต่ใส่สบายมากนะฮะ เพราะว่า lug to lug อ่ะมันสั้นนะครับ คือเคสของเขาเนี่ยมันจะปูดออกด้านข้างแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วพอเข้าโซนที่มันเป็น lug เนี่ยมันก็จะเรียวเข้ามานะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีความยื่นอะไรออกมามากมายเท่าไหร่เลยอะทำให้มันเป็น lug to lug ที่ถือว่าสั้นมากนะถ้าเทียบกับ case size ส่วนตัว lume เนี่ยเขาก็มีมาให้ที่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะฮะ พอเข้าที่มืดเนี่ยก็ถือว่าเรืองแสงได้ประมาณนึงนะฮะ พอจะมองเห็นได้บ้างนะ ตัว buckle ของเรือนนี้ก็เป็น stainless steel มาแบบนี้นะฮะ คือปกติ Swatch เนี่ยเขาก็จะให้ชิ้นส่วนแบบนี้มาเป็นพลาสติกนะฮะ แต่รุ่นนี้มันมีพื้นฐานมาจากรุ่น Skin Iron นี่นะครับ ซึ่งตัวเคสตัว buckle อะไรแบบนี้มันก็จะมาเป็นเหล็กหมดเลย ก็จะดูแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะ แล้วก็ดูมีราคามากขึ้นนะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนของผมนะ รูสุดท้ายเนี่ยใส่ได้พอดีพอดีเลยนะฮะ ไม่ได้รู้สึกคับหรือหลวมไปเลย หรือบางครั้งที่ผมรู้สึกว่าข้อมือมันเหนอะเหนอะหน่อยหรือว่าเจอเหงื่ออะไรเงี้ย ผมก็จะขยับออกมารูหนึ่งก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าคนข้อมือเล็กใส่ได้สบายมากไม่ต้องเจาะเพิ่มนะครับ พอขึ้นข้อมือเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะมีอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ค่อนข้างจะชัดนะฮะ ก็คือตัวปลายสายเนี่ยจากเดิมอ่ะมันจะไม่ได้มีสีแดงกระแทกตาเราขนาดนี้นะฮะ แต่พอเขาทำตัวสายด้านในอ่ะเป็นพื้นสีแดงแบบนี้เราก็จะเห็นปลายสายโผล่มานะ ยิ่งคนข้อมือเล็กๆแบบผมเนี่ยก็จะเห็นชัดนะครับทำให้มันก็ดูเป็นนาฬิกาที่มี element สีแดงมากวนมากขึ้น ซึ่งผมว่าการที่เขาสลับชิ้นส่วนด้านในหน้าปัดมันเป็นสีน้ำเงินน่ะ มันก็จะทำให้balance กับตัวสายที่เขาเปลี่ยนมาให้แบบนี้ได้ดีเหมือนกันนะฮะ คือเอาจริงนะ ถ้าเกิดมองผ่านๆเนี่ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างอะไรกับตัว Swatch Q รุ่นเก่าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองเอา 2 เรือนเนี่ยมาเทียบกันนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปด้านขวาให้ดูนะฮะ เราจะแอบรู้สึกนิดนึงแล้วว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันมี element สีแดงมากไปนิดนึงนะฮะ คือพอมันแดงทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่ามันจมๆไปหน่อยกับสีแดงอะแต่พอมันเป็นตัวเนี้ยนะครับ มันมีสีน้ำเงินเข้ามานะฮะ มีการตัดกับขอบสีแดงแบบนี้ แล้วก็สายเนี่ยที่ด้านในเป็นสีแดง มันก็เลยทำให้คู่สีต่างๆ นานาเนี่ย มันแอบรู้สึก balance แล้วก็กลมกลืนกันมากกว่านิดนึงนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าโดยภาพรวมเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้แบบซีเรียสมากนะฮะ อยากได้แค่นาฬิกาที่มันเป็น limited จากเจมส์บอนด์อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามาเรือนไหนก็ไม่ต่างกันนะครับ มันก็เท่กันทั้งคู่แหละ ซึ่งสำหรับ Swatch Q เรือนแรกอ่ะ มันก็น่าจะขึ้นหิ้งเป็นนาฬิกา limited ที่หายากไปแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่เขาออกอีกเรือนหนึ่งมาให้เราแก้ตัวนะสำหรับคนที่ยังไม่มีเรือนแรกนะฮะ ก็ลองไปซื้อกันดูได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้เรื่องของสเปคนาฬิกาเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ไปดูคลิปแรกก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะ คลิปเนี้ยก็คงจะเน้นการขึ้นข้อมือแล้วก็detail ต่างๆนานาที่มันแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ รวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่สวยงามมากนะฮะ ใส่สบายนะฮะ มีความบางกระชับกับข้อมือดูไม่กางเลย ทั้งๆที่ไซส์มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็ detail ต่างๆ นานาเนี่ยถอดแบบความเป็น Q ออกมาได้แบบค่อนข้างจะดีมากนะฮะ เป็นคู่สีที่ผมว่าลงตัวสุดๆนะครับ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยเขาก็ขายเท่าเดิมเลยนะฮะ 7,300 บาท ผ่านทางเว็บไซต์ Swatch นะครับ ไม่แน่ใจว่าในช็อปเข้าหรือยังนะฮะ เพราะว่าเรือนนี้ผมซื้อมาจากเว็บไซต์นะครับ วันที่ผมถ่ายรีวิวเนี่ยของยังไม่หมดนะครับ ก็ลองไปดูกันได้เลยนะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ